สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนในการทำ qr code qr code ในครั้งนี้นะคะ เป็น qr code ของ Facebook ของเรานะคะ Facebook ส่วนตัวเนาะ วิธีการนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปใน Facebook ก่อนนะ นี่สมมุติว่าใครที่มี Facebook ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เราอยากได้ qr code เวลาในการค้นหาจะได้ง่ายๆนะ บางทีมันเราล็อกหาชื่อคนแล้วมันชื่อคนอาจจะมีซ้ำกันเหมือนกันหลายๆคนดังนั้น ใครที่ทำเป็น QR code ง่ายๆนะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะสมมุติแบบนี้นะคะ อันนี้ฟ้าทำเป็น QR code Facebook ของตัวเอง Facebook ส่วนตัวนั่นเองนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลย เว็บไซต์ที่ฟ้าจะแนะนำนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ไม่ต้องล็อกอินอะไรทั้งนั้น ขอแค่คุณมีเว็บไซต์เจ้าตัวนี้ คุณก็สามารถที่จะทำงานต่างๆของ QR code แต่ละอย่างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากๆนะคะ โอเค อันดับแรกเลยเพื่อนๆไปที่อินเทอร์เน็ตกันนะจ๊ะ คลิกเข้าไป ทีนี้ถ้าใครที่หาไม่ได้นะคะ วิธีการง่ายๆให้ค้นคำว่าสร้าง QR code ฟรี แล้วก็ Enter หลังจากนั้นจะสังเกตนะว่ามีหลายเว็บไซต์มากเลยนะคะ แต่เว็บไซต์ที่ฟ้าคิดว่าทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องล็อกอินอะไรทั้งนั้นเลย ก็คือเว็บไซต์อันนี้นั่นเองนะคะ คลิกเข้าไป นี่คือชื่อเว็บไซต์เขานะคะ ด้านบนเนาะ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ณ ตอนนี้นะคะ นี่คือเป็นปี 2021 นะคะ กลางๆปีละ เขาอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องดูกันต่อไปนะคะ โอเค ทีนี้พอเราเปิดเข้ามาในเว็บไซต์ของเขาแล้วนะ เราทำยังไงต่อ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะจ๊ะ เห็นลูกศรตัวนี้นะ กดนะ สังเกตไหมว่าเขามีให้เราเลือกเยอะมากเลย เห็นไหมคะ มีทั้งที่เป็นเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Facebook เป็นการ์ดส่วนตัว เป็นปฏิทินก็มีข้อความก็มีนะคะ อีเมลสถานที่ เป็น SMS เป็น Twitter หรือชื่อผู้ใช้ Wi-Fi ได้ทั้งนั้นเลย แต่ว่ารอบนี้เป็นอะไรคะ Facebook นะคะ เราก็จะคลิกไปตรงคำว่า Facebook ตัวนี้เนาะ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเป็นไง ให้เราใส่ลิงก์ในหน้าเพจ Facebook หรือว่าลิงก์ของ YouTube ขออภัยค่ะ ของ Facebook ของคุณเองนะ ซึ่งเราจะต้องไปคัดลอก URL ในเฟซของเรานะจ๊ะ วิธีการทำยังไง กดออกก่อนเนาะ ไปที่หน้าเฟซส่วนตัวของเราเลย คลิกนะ อันนี้คือ Facebook ของฟ้าเนาะ วิธีการนะคะ เราก็กดเข้าไปในโปรไฟล์ของเรา นี่คือหน้าโปรไฟล์ Facebook ของฟ้านะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการที่จะไปเอาลิงก์เฟซส่วนตัวของเราทำยังไง ให้เพื่อนๆมาตรงนี้จุดไข่ปลา 3 จุดตรงนี้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆคำว่าเพิ่มในสตอรี่เนี่ยค่ะ กดนะตัวนี้นะ กดเข้าไป สังเกตไหม นี่เลยนะคะ จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ กดตรงนี้เลยนะคะ ที่คำว่าคัดลอกลิงก์ กดตึ้ง คัดลอกเรียบร้อย เราก็กดออกไปจากหน้าเฟซ แล้วก็ไปกดที่อินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ หน้านี้ยังค้างไว้อยู่เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาวางตรงนี้ กดแตะเข้าไป ถ้ามือถือใครมีตรงนี้ก็กดเลย แต่ถ้าไม่มีกดแช่นะคะ กดแช่จนขึ้นคำว่าวาง เราก็กดคำว่าวาง นี่มาแล้วนะคะ นี่คือ URL Facebook ของเรานะ หลังจากที่เราใส่ URL ของ Facebook ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาปรับแต่ง QR code ของเรานะคะ โดยการที่เรามาเลือกดูส่วนที่เป็นเปลี่ยนสีนะคะ สมมุติว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนสี QR code เป็นสีอื่นทำได้ไหม ก็มาคลิกตรงนี้เลย กดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นสีของ QR นะคะ ตรงนี้มันมีให้มาก็คือสีดำ ก็คือสีดำตัวนี้เนาะ ทีนี้พื้นหลัง ถ้าเพื่อนๆอยากได้พื้นหลังเป็นสีอื่น เราก็สามารถกดเข้าไปตัวนี้ได้เลย หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนสี QR code ก็กดตัวนี้นะ สีดำกดเข้าไป เขาก็จะเด้งมาพื้นฐานนะคะ มาประมาณ 8 สีก่อน แต่ถ้าเราไม่ชอบทำยังไง มาดูตรงคำว่าแสดงเพิ่ม กดเข้าไปนะ ปรับเลยค่ะ ปรับสีที่เราต้องการ โดยที่เรามาดูสีตรงนี้นะจ๊ะ พยายามเอาสีที่มันเข้มๆหน่อยเนาะ โอเค สมมุติเราเลือกสีนี้ กดตั้งค่านะคะ นี่ ต่อมาพื้นหลังอยากได้เปลี่ยนเป็นสีอื่นไหม ลองกดดูนะ เอาเป็นสีเทาก็ได้ กดตั้งค่า ต่อมามาดูตรงเพิ่มโลโก้นะคะ กดเข้าไป ถ้าใครเป็น Facebook ก็กดตัวนี้ได้เลยเนาะ มันจะมีโลโก้บางส่วนให้เราตรงนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าส่วนใครที่อยากจะใส่ภาพโลโก้ของเราเองเลย ก็มาตรงนี้กดตัวนี้นะ กดเพิ่มโลโก้นะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ ไปเลือกโลโก้ของเราได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะ มันตอนนี้ฟ้าไม่มีภาพนะคะ โอเค ขอดูก่อน สมมติเอาอันนี้ละกัน สมมติอันนี้เป็นโลโก้นะคะ ต่อมาหลังจากนั้นทำยังไง มาดูตรงนี้ เพิ่มกรอบก็คือลักษณะกรอบนะคะ กดเข้าไป เขาก็จะให้เราสีกรอบ เราอยากเปลี่ยนสีกรอบไหม สีกรอบก็คือลักษณะตัวนี้เห็นไหมคะ มีให้เราเลือกประมาณ 8 แบบด้วยกัน ตอนนี้เราเห็นตัวนี้ไหม สีแดงก็คือกรอบสีแดง แต่ถ้าตรงนี้เราไม่ได้เลือกสีแดง มันก็จะเป็นกรอบสีดำให้เรานะคะ ลองดูแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะไม่งงนะ เดี๋ยวฟ้าจะลองเพิ่มแสดงสีต่างๆใหม่ เปลี่ยนเองอะพูดง่ายๆเนาะ ปรับเปลี่ยนเองนะคะ สมมติสีชมพูแล้วกันเนาะ แล้วกดตั้งค่า เอาเป็นสีแบบพาสเทลก็ได้นะ มันเป็นกรอบเฉยๆไง มันไม่ได้เป็น ตัว QR โอเค เสร็จแล้วก็กด ตั้งค่า โอเค ทีนี้เราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้ว มาดูส่วนตรงนี้นะคะ คือความคมชัดนะคะ px ก็คือ พิกเซล เนาะ ฟ้าปรับเป็น 1250 ละกัน ปรับเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาทีนี้ ขออภัย เรามาเลือกก่อน เลือกกรอบก่อน ฟ้าจะเลือกกรอบเป็นแบบ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันง่ายๆ แบบโบก็ได้นะคะ เหมือนกล่องของขวัญเนาะ กดเข้าไป นี่นะ มันก็จะขึ้นกรอบที่เราเลือกนะจ๊ะ ต่อมาเราก็มากดคำว่าสร้าง QR เลยนะคะ รอสักครู่นะ เขากำลังทำงานให้เราอยู่ เห็นไหม พอจะนึกภาพออกไหมคะ เราก็จะมี กรอบเป็นสีชมพูม่วงๆนะคะ แล้ว QR code เป็นสีม่วงเข้ม มีโลโก้ มีขอบเป็นสีขาว เห็นไหม ที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะ ทุกอย่างเป็นตามนี้หมดเลย ทีนี้เราจะได้ อันนี้เขาก็จะเตือนมาแล้วนะว่า ความคมชัดของสีต่ำเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการ เราก็อาจจะไปเปลี่ยนสีนะคะ มาตรงนี้ มาตรงเปลี่ยนสีกดใหม่เนาะ เปลี่ยนตรงนี้นะ ฟ้าขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน แล้วกดตั้งค่า โอเค แล้วกดคำว่าสร้าง QR เหมือนเดิมตอนแรกอีกรอบหนึ่ง เขาจะได้ปรับให้เราใหม่นะคะ ได้ละ เขาก็จะเตือนมา โอเค ไม่เป็นไร ประมาณนี้แหละ น่าจะได้อยู่ <laughs> นะ จริงๆแล้วตัว QR นะ แนะนำก็คือพยายามเอาสีดำอ่ะ ลองดูนะ พอเลือกสีดำ กดตั้งค่า แล้วทำไงต่อคะ มากดสร้าง QR เลย มันจะขึ้นอีกไหม คอยดูนะ โอเค ไม่ขึ้นแล้วนะคะ สังเกตไหมตอนนี้ QR ของเราเป็นสีดำนะจ๊ะ โอเค แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่นล่ะ อย่างเช่น ตัวกรอบนะคะ เปลี่ยนตอนนี้มันเป็นสีชมพูม่วงๆใช่ไหม เราอยากเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนอย่างนี้ได้ไหมได้ หรือเปลี่ยนแบบสีของเราตั้งเองได้ไหม ได้หมดนะคะ ความเข้มความอ่อน โอเค สมมุติเอาสีนี้กดตั้งค่า มันยังไม่เปลี่ยนให้นะ เราต้องกดสร้าง QR ก่อน แล้วก็รอ นี่ เป็นไง ได้แล้วนะคะ โอเค แต่ทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะ อีกรอบนึง ถ้าเราแบบคิดว่า โอ้ มันไม่โอเค เราก็เปลี่ยนได้ เป็นแบบรูปแบบก็ได้นะคะ เป็นรูปแบบก็ได้ เอาแบบไหนคะ แบบนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเรียบร้อยกดสร้าง QR นี่ โอเคไหมคะ ประมาณนี้เนาะ หรือถ้าเราไม่ต้องการที่จะโหลดนะ เราก็ดูก่อนก็ได้นะ เอาแบบเหมือนเดิมดูสิ กดสร้าง QR เหมือนเดิม ได้แล้ว ทีนี้เอาแบบนี้เนาะ เราก็ต้องการที่จะเอาภาพที่เราสร้างเสร็จเนี่ย เอามาใช้งานจริงทำไง ก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะคะ ตอนนี้ข้างล่างมันมีให้เราเลือกเนาะ ฟ้าก็ลองแล้วเนาะ PNG จริงๆมันจะเป็นภาพพื้นหลังโปร่งใส แต่พอเราโหลดไปแล้วมันก็ไม่ได้โปร่งใสนะ มันก็ยังมีพื้นหลังอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะ กดดาวน์โหลดไปเลย แล้วกดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็รอเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเด้งขึ้นมานี่ เรียบร้อยได้แล้วนะคะ นี่คือ QR code ใน Face ส่วนตัวของเรานะคะ เราก็สามารถไปโพสต์ได้เนาะ เวลาคนเขาสแกนก็จะเห็นหน้า Facebook ของเราเลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า